สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำวุ้นแฟนซีสายรุ้ง Happy New Year 2021 ในกล่องรูปหัวใจนะครับ อุปกรณ์มีดังนี้ กล่องหัวใจสวยหรู กะทิอบเทียน น้ำ น้ำตาล เกลือ ผงวุ้น สีผสมอาหาร และก็พิมพ์เลขและอังกฤษ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปนะครับ ดองวุ้น10 นาทีครับ
10 minutes later.
พอเดือดแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลเกลือ แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลเกลือจะละลาย หยอดสีที่ต้องการลงไปครับเพื่อให้เป็นสายรุ้ง โอ้ใส่รุ้งเสร็จแล้วครับ สวยงามมาก ที่เหลือก็คือรอใส่ตัวอักษรนะครับ ว้าว สวยมากเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆนะครับ